อยู่ทางไหนได้เปิดไฟรถส่องเลยไม่ใช่อะไรหรอก
อยู่ นี่แสดงว่าพี่โรถเปิดไฟครับ
อยู่ฝั่งไหน
ภารกิจจับงูนะครับโอเค
อยู่ไหนแล้วอยู่
คุณลงไปใจเย็นนะครับใจเย็น
กูจะ
ตอนนี้ เวรรักษาการชุดที่ 2 และชุดที่ 1 บางส่วนนะฮะ มาส่งมอบเวรด้วยการมาจับงู
น่าจะเป็นชุดเฉพาะกิจนะครับ
ชุดเฉพาะกิจนะครับ
โอเคเปิดไฟไว้ครับผม
เปิดไฟส่อง
เทศบาลตำบลกุดจิกนะฮะวันนี้ออกมาจับงู
อันดับแรกใช้สายคล้อง
ได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลกุดจิกนะครับ
พี่ว่าเราสายคล้องมาพี่
นี่ฮะ
มึงโดนกูแน่เหี้ยเนี่ยกูจะคล้องคอมึงคล้องคอได้ไหมได้ไหมโจได้คอไหม
ไปกว้าง
เหลือมนี่หว่าไว้เอามาใส่ถุงข้างนอกดีกว่าโจมา มาข้างนอกนี่มานี่มาเดินนี่มา ออกมาเดินนี่ออกมาเดินนี่ งูเหลือม เหลือม
เอาไอ้ประกันนี่เนี่ย ครับผมบอกปล่อยไม่ปล่อยนะ ตอนนี้ว่าโอ๊ย
ดึงไว้อยู่ดึงไว้อยู่ ดึงไว้อยู่
เหม็นด้วยเหม็นด้วยสำคัญ มาไปปล่อย ไม่ใช่ มันจับคอไม่ได้
เอาถุงเอาหางใส่เลยได้ไหม
ได้ ระวังระวังระวัง